สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้ป่าลายครับ ใส่มาไกมาโชว์พี่น้องไหมอีกจากบาทด้วย ปาดหลักสองบาท เกือบสองโลแล้วครับ
เอาเลย
สองโลแล้วมั้งเนี่ย
เอาเอาเอาเลยบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย
โอ้มันอย่างที่
ยัง
กักซักเนี่ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้จับมาเบิ่งมา
โอ้กักซัก
ยังเดี๋ยวเดี๋ยวจะคว้าผมผมผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอา
ไหน
เนี่ยโอ้เอาไปเนี่ยโอ
เออ้
เออ
ได้กุ้งจังไดนะ
กุ้งเลยมั้งเลยเนี่ย เอา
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 จับกักซักแล้วน่ะ
เอา
โอ
เอามีกุ้ง้ได้จังได
เนี่ย โอ้
เอา
น้ำจืดจังไดมีกุ้งมาเนี่ย
แผ่นสามแผ่นสี่วะเนี่ยอีหยังวะเนี่ย
โอ้
เออได้กุ้งเด้อเลยว่ะ
โอ้ วางไหนเนาะ
กุ้งมังกรอ่ะ
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมากมาเบิ่งดู
โอ้
เฮ้ย
กุ้งมังกรอ่ะ
แม่นตุ๊กตาบ่ เอ้ยกุ้งแท้เว้ย
โอ
มันมีได้ไงนะ
้
เอาเอา มา
กุ้งใจกุ้งใจ
ไงนะวะ ผมผมเอาตัวนี้ตัวเดียวพอเลยเด้อ
แม่นจบเลย ต้นปลาเห็นบ่
กุ้งนี่อย่างวะ
กำกำวะ ก็เออกุ้ง
กุ้งบ้ากาม
กาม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 
เอาเอา
โอ้โอ้ตกหน้าตาโอ้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ตรงนั้นสวยว่ะเพียปลาอยู่เพีย
ตกหน้าตานะฮะ
อยู่ลุมเพีย
เออเดี๋ยวไล่มา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ไปดังของมึงจี
เอา
เนี่ย
เอาเอา
โอ้ไปของมึงไปของมึงโอ้
ไปแม่ไปแม่ของไผของมันแม่
เออเนี่ย
ตัวใหญ่เติบอยู่
เออเดี๋ยวเอาเอาเล็บกินกิน
อยู่ในแหเพิ่น
อยู่ในแห่ปลาอยู่ในลุมเลยเนี่ยฮะ
มันเป็นลุงเดียว
เดี๋ยวกินกิน
ไล่แบบก็
เอาเอาเอาอาจารย์นกคุมเอา
บัว
กินเดี๋ยว
มันเสียเวลาเสียนะไอ้เดี๋ยวเลย โอ้ไปไปไปโอ้
โอ้
ไปไปไปโอ้ มันเสียเวลา เสียเวลา นั่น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 
นั่นนั่นนี่นี่นี่
ไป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 ทางของ
เอา
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เจ้า เฮ้ยเฮ้ย
เห็นไหม เออเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ โอ้ ดูอ่ะ
ปลาดุกปลาดุก
อ๋อเห็นแล้ว
เอาปลาดุกสองตัวแล้ว
บอกว่า กินดีได้กินดีกินดีกินดี
ไปไปคนละทางอ่ะไปคนละทางอ่ะ
อ้าเงือตะกุ้ง เงือตะกุ้งเนี่ยมั้งเดี๋ยววะ
เดี๋ยวโอ้ เจ้าไม่เสียเวลา ได้เดี๋ยว บ่ เอา เสียเวลาเนาะโอ้ หาดังนั้นหลายตัวอยู่เด้อ
เอาไปดังไปดังมันโอ้
ไปเดี๋ยวเด้อ
มันจะมุงอ่ะ
โอ้ โอ้ตัวนั้นแหละศูนย์ตัวแรกไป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 โอ้
เออ
หาเอาเปล่านี่เหี้ย
โอ้หมานหมานหมานพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่
โอ้คักคักคัก
เออมันบอกบอกเนี่ยบอกเนี่ยบอกเนี่ย
มันอยู่หัวตีน บอกเราไว้หน่อย
โอ้ยนี่
นั่นตีนผม
ติดติดจะบอกโอ้
เงินโอ้ยอันนี้ก็ได้โอ้
โอ้
โอ้ใจให้แต่เนียนนะวะ
เออเป็นมุงไปเลยอ่ะใช่ไหมออกมา
ไปไปหาไปหาไปหาก็กัน
เนี่ย
เป็นมุงแล้วเนาะ
โอ้แห่บักด่างนั้นมันห่างหมดไหม
เดี๋ยวที่เอาขึ้นแล้วไปเอาอันไม้ละวัดอันไม้ละ
เอาตาแล้วกันเดี๋ยว
บ่เขาบ่เขาได้เอามึงละ
มันจะเออ
วางแผนกันดีๆวางแผนกันดีๆ อย่าเว่าดังเดียวอันอีกดังนึงเขารู้ทัน <laughs> เดี๋ยวลากไปก่อนเด้ออดแหบเด้
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
เอฟซีก็หมานดีเนาะ
โอ้หมานเฮ้ยสิ
โอ้เอฟซีหมานดีวะแล้วเขากุ้งวะ
โอ้แห่โอ้แห่เอฟซีด้วยมันเด้นะไอ้เอ้ยเบิ่งได้เบิ่งคลิปนี่บ่แห่เจ้าเบิดได้เนี่ย
ได้กอดกุ้งเว้ย
กุ้งเนาะ
เออได้ฮอตกุ้ง
หมานอะไร
แห่อาจารย์นกขุมมันแห่ห่างครับห้าหกเซนหมดละปลาข้อน้อยกับนี่โปรตีนนี่ก็บ่ค่อยอยากอยู่ละ
เนี่ยปลา
ของไอ้
ดีได้ที่เลยนะพ่อตรงนี้เป็นโลเอายากเลยว่าเนี่ยเฮียจะ
เอานี่หลังนี้เลยเอาของเหรอฮะไปไหนโอ้
อ่ะว่าแล้ววะไปว่าเฮ้ยนะคุ้มคุ้มว่าแล้ว
ไปมุ้ง
เอาเข้าหลังพูดเลย
ไปมุ้งที่เห็น ได้แล้ว
เออปลาดุกปลาดุก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหายเลย
อ้าวพ่อเดี๋ยวล้อมาเอาบัตรไหม ค่อยๆได้ค่อยๆได้มันตีค่อยๆได้มันยำข้ากู มันหามันมันดันนี่
โอ้ลงคลิปต่อเลยเหรอว่าบอส นั่นเหรอวะ
รอดหรอ
ผูกมาได้ไงวะตัวใหญ่ป่ะ
เอามันเอาตรงขา
เคยผมเคยได้อยู่ได้อยู่ห้วยบ้านเรา
ปลาคัดด้วยนะ
ตัวธรรมดา สองโลได้อยู่ด้วยนี่
เฮ้ยโอ้โดดออก
โดดออก
โดดออกอย่างเงี้ยเลยไหม
โอ้ย จะกระหากันยังไงเว้ย
โอ้ยเฝ้าผมไว้แต่เนียนเฝ้าผมเลย
ใหญ่ฮอดมือข่อยได้ใหญ่ฮอดมือข่อยได้
ยันลุกยันลุ่นอะไรไหมอ่ะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
พอเนาะ
ใหญ่ฮอด
มึงอย่าลัด
ใหญ่ใหญ่ฮอดมืออย่าทิ่มนะ
ยายยาย
โอ้มันคืออยู่ในบวก เออ
หาทางไฟจี้หอยยี่
ดังแล้ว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 ดังอยู่
เขาก็เอามาบอก
เขาติดนึงล่ะ
เขาติดเลยส้มตำส้มตำมาพ่อนี่นะ
ที่ผมที่ผม
ตำส้มตำมาพ่อหม้อนี่
มือแรงก็ต้มใส่น้ำมันสมเนาะ
ซื้อหน่อไม้ส้มอีกมันบ่เนี่ยเออเออ สองขวด
แกงเดียวแกง
ผสมผสมขอมันจะคอยเนาะ
อีหน่อไม้ส้มอ่ะ
ไม่แดงไม่นะ
ไปของเขาลูกเขาอยาก
เอ้ามีหน่อไม้ส้มเลย
นี่เขาแกงมือนี่เลย
เอาบ่บ่บ่ซื้อเอา เออตังเขาเป็นกระสอบ
ลูกนี่ให้ไปนะมันตัวเดียวมันคันมา
เดี๋ยวผมเอาไปปล่อยเอง
มาเดี๋ยวค่อยเอาไปปล่อยเองมา เอา
เดี๋ยวผมไป
เดี๋ยวค่อยเอาไปปล่อย
อุ้ยปลาออก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกไปทางนู้น
ว่าไปไปฟังว่า
เขาอยู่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 อย่างพูด
ยกขึ้นล้านยกกวางขึ้นมาเลยนี่นี่ตีนนี่ เฮ้ย เฮ้ย มามามา ไล่มาไล่มา เออ
เขาเขากินมา
ที่บ่ได้ไล่ออกแล้วลากลูกแหออกไปเอาเรื่อยแหลม
บอกแล้วกดเอาดิอย่าเลยแล้ว
แต่ว่ากุ้งไข่นี่นะตัวที่ลูกพี่เห็นแพ้ไปอย่างครับไข่
มามาค่อยเอาไปปล่อยเองเอาครับเอาละมา เอาละดังไฟแล้วเราค่อยไปปล่อยสองคนเราละ
ได้บอกนี่ละไรเหรอ
ทำไมเก็บพูดแบบนั้น
เอา
ฟังดูแล้วไม่ค่อยเข้ารู้ รู้หูเลย
ไว้ลากไปมุมมุมเลย
เอาไปปล่อยนะ
ไม่ได้ ใจเย็นพ่อรอฟังไปเจ้ารอฟังไป
โอ้เงืดไหลวะ
เจ้ารอฟังไปก่อนเออ
ปะเต้าบ่มีเนาะ
ไปไปใส่คลิปแบบปากนะ
ว้าว
เออไล่ฟังไปเรื่อยๆครับ
มาแล้วมาแล้วมานี่แล้ว ผู้เฒ่ามาบ้านเพิ่นบ้านอันนั้นสิเพิ่นเนาะบ่ได้ลงเนาะ
เราไปกวนไปเรื่อยๆเออ
เอาขึ้นไปสู่รถเพียง
พูดแล้วอย่าไปพูด
เออบ่ให้มันหันใจเลยเฮาอะบ่ต้องปล่อยช่องว่าง
ไปรอฟังอีกพ่อ จะปล่อยมาอีก
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ
ถ้าบอกขากล้องนะแต่เนี้ยนะเจ้าเจอคู่ปรับที่หน้าย่านแล้วล่ะ
ไปเจ้าเขาฟังอีก
บ่คุมเนี่ยผมปล่อยไป ร้องเชิงเจ้าซื้อดอก แต่เนี้ยจับได้สิบสองตัวนะบ่คุมจับได้สองตัวแล้ว
ปล่อยให้ไปก่อนปล่อยให้ไปก่อน
โอ้ ตายอยากอายผู้เฒ่าอะไร กลางมือกว้างๆแม่อันนี้เฮ็ดนิ้วต้อมๆเนี่ยจับว่าเห็นตัวปลายเท่านะ นี่จ้ะ
ไปเรื่อยๆ ไปไป ไปไป ขึ้นปีนไปทางพุทธพ่อ ไม่ต้องจุ่มลงลึกๆเลย นอนอยู่นี่ละ อ้าวในรถเห็นมาขาดังนี้
นึกแต่ว่ามาได้ยังไงวะ
โอ้กับมาน้ำไหนาเขาเลยเนาะ
มาได้ยังไงมันอยู่ มันอยู่ผู้เดียวได้ไหม มาด
รอดแห่น่ะโทษตัวนะรอดแห่ฝั่งนู้นนะ
เอ อ อ่าขนาดรุ่นบัก ด้ามมีดยังรอดอ่ะ น้ำจิ้ม ร้านปลาอย่างนี้วะนะ น้ำจิ้มในเฮ็ดมาแล้วบ่
ยังเดี๋ยวจะไปเฮ็ดอยู่ ตำแต่ส้มตำมา
ร้านปลาเน่า โอ้ได้ได้โอ้ได้ได้เดี๋ยวเน่าๆแล้วป่ะ
ครับ
เอฟซีมันจะได้วะ
เอฟซีเขาละมั้ง
มานบ่มานบ่
ฮะเอฟซีเขาเลย
รู้เด้มาหาอยู่นี่ ว่าได้จอดอันตรายเด้อพี่น้องเด้อมีหมองแอบอยู่ครับ
นั่งบอกน้อง
อ่ะอ่ะ มาคุมว่ามาคุมว่ามาเอาอ่ะป้าเนี่ยเห็นบ่มันเอาขึ้นซองแล้ว
ก็ไปไปพูดเนาะเราไปก่อนเนาะ
มึงไปว่าเสียงดังแล้วกับตะเนียนน่ะ
ถ้าถึงเจ้าหมายผมว่าตะเนียนจับได้แน่
โอ้ โอ้อันนี้อันนี้ฟาว นี่เอาเขาเนี่ย
หาปลาหยาปลาหยาอู้บ่
เขาเนี่ยเขาเนี่ยเขาเนี่ยเฮ้ยเนี่ยเนี่ยบอลอีกแล้วเนี่ย
บ่แล้วก็บ่ถั่ว
เออ เอา
เอาเข้าปลาหยาก่อน
เออไปไปยาพูด
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคุ้ม
อันนั้นนั่น
ฟ้องฟอนเลยเนี่ย
น้ำพุ่นนู้นน่ะ
เอาก็ได้เนาะ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากเท่านี้กันครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ